สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับสุขเกษมกู๊ดทอล์คครับ รายการสุขเกษมกู๊ดทอล์คครับ จะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาฝากให้ท่านนะกับ ช่องนี้ นั้นถ้าติดตาม สนใจฟังกันได้เรื่อยๆนะครับ ลักษณะ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ พยายามอย่างมากที่จะบอกให้ท่านมีสติ ระลึกรู้ เลือกทางที่ดีนะครับ และแน่นอนครับ5กุญแจมหัศจรรย์คือสิ่งที่เราสอนท่านเพื่อให้ท่านลงมือทำที่ใจให้ใจเนี่ยเป็นดั่งกุญแจนี้ เพื่อท่านจะได้ปลอดภัยครับแน่นอนครับ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องธรรมชาติ3อย่างที่ทำให้พระองค์เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างแห่งโลกของเรานะครับณ บัดนี้ 2563 ปีเข้าไปแล้วนะครับก็คือ เรื่องนี้ ยังคงอยู่ ธรรมะของพุทธองค์ยังคงอยู่ ทีนี้ก็ตัวใครตัวมันนะหมายความว่าคือถ้าใครเนี่ยมีความสนใจในพระธรรมเนี่ยต้องศึกษาเอง มันมีแสดงให้เห็นเลยไม่ว่าท่านจะเข้าไปใน Google ถามปัญหาใดๆหรืออะไรต่างๆ แต่ สิ่งที่สำคัญคือการปฏิบัติจริงๆเพื่อความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นกุญแจ ความสุขหรือ5กุญแจมหัศจรรย์ที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นทางที่ปูไว้ให้ท่านเข้าใจธรรมะง่ายๆกรณีธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องของยาก ที่จะเข้าใจเพราะว่าเนื่องจากเราเป็น ผู้ที่มีตัณหาแล้วก็มีกิเลส ไอการที่จะตัดกิเลสก็เป็นเรื่องยากการที่จะดับตัณหาก็เป็นเรื่องยากไม่ง่ายเลยแต่ว่าในการที่เราจะปูพื้นฐานกันก่อนด้วย5กุญแจมหัศจรรย์เนี่ยเป็นคีย์สำคัญของชีวิตเลยทีเดียวซึ่งทุกคนสามารถที่จะเรียนได้ผมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะโน้มน้าวท่านเนี่ยให้เลือกชีวิตที่ดีก่อนที่จะสิ้นชีวิตกันไป แล้วการสิ้นชีวิตแล้วบางคนก็คิดว่าจบเลยมันจบแล้วก็จบเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคือถ้าท่านเข้าใจหลักแห่งพุทธศาสนาคือรู้ตื่นเบิกบานเนี่ย คือต้องรู้ในธรรมของพระองค์เนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยท่านก็ จะเป็นยังไงท่านก็ไม่ทราบแต่ว่าวันนี้เมื่อความไม่ประมาทเนี่ยยังไงเอาดีใส่ใจตนไว้ก่อนนะทางโลกภายนอกจะเป็นก็ช่างแต่ว่าโลกภายในของท่านเนี่ยต้องดีแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยนำเสนอเรื่องกฎแห่งแรงดูดก็เหมือนกันมันเป็นการอธิบายให้ท่านเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างง่ายๆแต่ว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันจะลึกซึ้งเพราะว่ามันเรื่องของความเกิดที่ยาวนาน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้ ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก หมายถึงธรรมชาติ3อย่างเนี้ยเนี่ยที่กำลังจะบอกนี่นะ จะ ไม่พึงมีนะคือในโลกนี้ถ้าไม่มีธรรมชาติ3อย่างเนี้ยในโลกเนี่ย ก็อยู่ในโลกแล้วไซ คือพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องเกิด มาเพื่อเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอก และธรรมวินัยที่พระตถาคต ประกาศแล้ว ก็จะไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลกอันนี้ก็รุ่งเรืองมา 2,000 กว่าปีซึ่งยังอยู่ซึ่งเป็นโชคดีที่เรามี Google มี YouTube ท่านหาฟังได้แต่สำคัญคือท่านต้องชำระใจให้ท่านให้สะอาดบริสุทธิ์ให้ได้ ธรรมชาติ3อย่างนั้นคืออะไรหรือ ชาติชรามรณะ ธรรมชาติ3อย่างนี้แลถ้ามีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคต ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหัตตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยตถาคต ที่ประกาศแล้วก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุใด แลที่ธรรมชาติ3อย่างนี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหัตตสัมมาสัมพุทธเจ้า และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วจึงรุ่งเรือง ไปในโลก ก็เรียกว่าความเกิดเนี่ยยังอยู่ความแก่ยังอยู่ ความตายยังอยู่ตราบใดที่ความแก่เกิดแก่ตายเนี่ยยังคงอยู่ในกับมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์โลกนะหมายถึงว่าในวัฏสงสารกรณีที่ท่านไปเกิดเป็นเทวดาหรือเกิดเป็น พรหมหรือเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตสัตว์เดรัจฉานสุรกายก็ตาม เวลาที่มันไปเกิดอีกก็ต้องมีการอย่างเงี้ยก็มีชรามีมรณะด้วยกันเทวดาก็มีชราชราของเขาก็คือ บางแห่งก็จะแบบ หมดสภาพ ไป แต่เขาจะรู้ตัวเลยว่ามันแก่คือจะหมดอายุแล้วแล้วก็จะไปเกิดต่อซึ่งจะเกิดเป็นอะไรนั่นเป็นสิ่งที่ บอกตามตรงเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ รู้ไม่ได้นักเพราะเนื่องจากว่าคนที่จะรู้ถึงเรื่องว่า คือรู้ถึงว่าอดีตการเนี่ยเราเกิดมาเป็นอะไรมันต้องทำสมาธิให้ได้แล้วจึงจะสามารถทำได้สมาธิก็ต้องถึงจริงถึงจะรู้ได้บางครั้งเราอาจจะเจอ คนที่เข้ามาบวชแล้วบางคน ไม่รู้แต่เอาเรื่องของหลักธรรม มาเล่าให้ฟังทำทีเป็นว่าตัวเองไปได้อย่างเงี้ย ถึงกระนั้นก็ตาม สำคัญที่สุดก็คือตัวท่านเอง ต้องดูแลตัวเองคือมีหลักพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นสำคัญจากนั้นก็ต้องปฏิบัติเองนะอันนี้คือสำคัญเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสรุปว่าคือ ชาติชรามรณะมีอยู่ ในโลกนี้ตราบใดเนี่ย ยังไงเสียพระพุทธเจ้าก็ต้องอุบัติขึ้นมาเพื่อจะบอกชี้นำทางให้ท่านเนี่ยได้รู้ถึงวิธีปฏิบัติเพื่อให้ท่านตื่น จากการที่ว่า ให้ออกจากวัฏสงสารเสียนะเมื่อออกแล้วก็แปลว่าเบิกบาน วันนี้ผมก็แนะนำเรื่องนี้ให้ท่านฟังถ้าท่านยังประมาทในเรื่องความเกิดมันคิดว่าไม่เกิดแล้วหรืออะไรเงี้ยก็หนึ่งประมาทแล้วอย่างน้อยท่านทำความดีไว้ก่อนก็ได้ถ้าท่านยังไม่เชื่อถึงนะแต่เห็นแล้วท่านความแก่ความตายแล้วท่านต้องพลัดพรากจากคนรักทุกคน ถึงวันนี้ ถ้าท่านไม่รีบเร่งในการศึกษาเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพานก็ผมเองก็ได้มีหน้าที่บอกเท่านี้นะครับขอให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้ และ ติดตามฟังผม ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับในสุขเกษมGoodTalk 5กุญแจความสุข5กุญแจมหัศจรรย์ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแบ่งปันความคลิปดีๆนี้ให้ทุกคนได้ทราบครับด้วยความรักสวัสดีครับ